ห้าสองหก นะครับ มาในรุ่น Super Stronger ความหนาสามมิลทรงโอเมก้าลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะดูนะครับขนาดการโค้งงอครับขว้างแรง เทียบ
Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
ห้าสองหก นะครับ มาในรุ่น Super Stronger ความหนาสามมิลทรงโอเมก้าลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ
For a ride.
ที่โล่งกว้างนะครับระยะไกลนะครับ
We fell into a rhythm where the music don't stop for life.
ไปนู่นเลย มาแล้วถึงไหม
My eyes shining just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time.
รอบสองเพิ่มแรงส่งนะครับ
Me, I want you, baby, my sugar boo. I'm levitating the Milky Way.
ส่งแรงขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะครับ
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time we get together, but whatever, let's get lost on Mars. You want me, I want you, baby, my sugar boo. I'm levitating, the Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
ปั๊บโอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับนะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง